สวัสดีค่ะ Hej hej ความสุขบ้านป่าคลิปนี้นะ ถ่ายไว้เมื่อวันอังคารค่ะ บรรยากาศข้างนอกติดลบ สิบแปด องศานะที่บ้านป่าเช้าวันนี้ และเดี๋ยวเหมียวจะพาไปจ่ายตลาดด้วยกันนะคะ วันนี้อยากได้แฮมค่ะ ก็เลยชวนพี่หมีออกมาแต่เช้าเลย <laughs> นี่ค่ะ ใครใช้ให้ซื้อดอกไม้ อันนี้ไม่ใช่เหมียวหยิบนะ พี่หมีเขาชอบดอกไม้ แต่เขาไม่รู้ซะแล้วเหมียวเป็นนักฆ่าดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ มีกี่ต้นตายเรียบค่ะ เพราะว่าเหมียวจะเป็นคนรดน้ำต้นไม้เอง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่รดเหมียวก็ไม่เคยที่จะสัมผัสดินเลยว่าเขามีความชุ่มชื้นมากน้อยขนาดไหน หลังจากที่แวะห้างแรกเรียบร้อยแล้ว ก็แวะมาที่ห้างที่สองก็คือรุสตา ห้างนี้เป็นห้างโปรดเลยนะคะ ที่เหมียวจะมาซื้อน้ำมันมะพร้าวไว้ใส่ผมค่ะ แล้วก็จะมาซื้อ Halstablett ก็คือตัวนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ มาทุกครั้งก็จะหยิบทุกครั้งค่ะ ช่วงนี้ถือว่าทุกห้างเนี่ยไปที่ไหนก็มีแต่คนเยอะไปหมดเลยนะคะ เพราะเป็นช่วงเทศกาลใครๆก็อยากจะมาหาซื้อของขวัญของฝากเอาไว้กันค่ะ ไหนเอ่ยน้ำมันมะพร้าวอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ๆเจอแล้วนี่ค่ะ เหลืออยู่ชิ้นเดียวขวดสุดท้ายบนชั้นพอดีเลยค่ะ รออะไรล่ะคะ หยิบเลยค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ถนนค่อนข้างที่จะลื่นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากหิมะได้ตกลงมาเมื่อวันก่อน ถึงแม้ว่าเขาจะได้เกตถนนไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังลื่นอยู่เนื่องจากอุณหภูมิที่ลดต่ำลงนะ ยังไงก็ขับรถระวังระวังกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือระหว่างทางกลับบ้านเหมียว ซึ่งค่อนข้างที่จะลื่นมาก เพราะว่าหิมะมันจะเกาะซ้ำซ้อนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมียวได้อะไรบ้างนะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ After Shave ของพี่หมี แล้วก็น้ำมัน argan oil ไว้ใส่ไว้ใส่ผม แล้วก็ยาอมกลิ่นสตรอเบอรี่ห้ากล่องนะ อันนี้คือถุงโดเรมอนนะคะ ก็คือเหมียวจะพกติดกระเป๋าสะพายเอาไว้เวลาที่เราไปห้างเราไม่ได้เอาถุงไปใช่ไหม เวลาเราจ่ายตังค์เสร็จเราก็สามารถดึงอันนี้ออกจากกระเป๋าที่เราพกมาได้เลยค่ะ สะดวกมากเลย ต่อกันเลยค่ะที่ห้างลีเดอร์ว่าได้อะไรมา ก็คือก้อนทำความสะอาดสำหรับเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดแว่นตาอเนกแว่นตาอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็น้ำผลไม้รวมแฮมแล้วก็ขนมปังค่ะ แล้วก็นี่เลยน้องดอกไม้นะคะ ได้มาสองต้น เหมียวก็จัดแจงรีบไปหากระถางรีบไปหากระถางมาให้น้องอยู่นะคะ แล้วก็พาน้องไปอยู่ในห้องรับแขกค่ะ บรรยากาศจะได้อบอุ่นสำหรับน้อง ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีและมีความสุขนะ Hej då บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ